ตามคำสัญญาพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ไปหาหน่อไม้ ไปไปเมื่อปอก เขาสวนหาหน่อไม้มาแกงน้ำมือนี่ ไปเด้อไปเด้อ กินน้ำกันเด้อ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสองสาวคู่บ้านนาอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้สาวคู่กะนำพามา ปอกหน่อไม้นะพี่น้องเด้อเพื่อจะมาแกงในระยะเวลาที่วันเสาร์วันอาทิตย์หลังจากที่ว่าเราออกมาแต่สวนนั่นแหละเนาะ สาวคู่ก็พามาหาหน่อไม้แกง ฝากกดติดตามในสองสาวคู่บ้านนาเนี่ยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป นี่เด้อุปกรณ์ของเราก็มีหยังมะอื้อน้อย พางมันแล้วก็มียอดมียะนางอันนี้เขาเอิ้นใบยะนางในใบยะนางที่มันเกิดตามธรรมชาติ ไฮไลท์ของเราก็คือหน่อไม้ น้องไผ่ก็มาปอก ชี้มือไผ่ก็บ่แซ่บส่ำชี้มือแม่เฮาพี่น้องเอ้ย แม่สาวคู่ก็เป็นผู้ยองยะนางให้คือเก่าคือเดิมหั้นแหละอ่า คนสวยของลูก อืม นี่แม่นางคุณคุณกินแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้เด้อยั่วๆจ้า ยั่วๆพี่น้องยั่วๆหืม เตาอันนี้ประสงค์ของเราคือเก่ามาเตาเป็นได้ทุกอย่างเตาฟืน เป็นตาแซ่บคัก แกงแบบมัน <laughs> แกงแบบเป็นตาย้านนะพี่น้องเต็มนัง อ่าต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เกลือเป็นนัวปลาแดก พดยั่วๆ อืม อืม
กินข้าวหุงเนี่ยมัน
แล้วเด้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยาบาว
แมงวันก็อยากนำตีหมูตุบข้าวนี่อ่ะ แซ่บๆขัวกุ้ง
เพราะว่าปลั๊กไฟน่ะมันมีอันนั้น
อืม
มันมีขี้เหมียงมันโหลด
เอาละวะ
มาเด้อมาเด้ออืม
มันโหลดบ่หุ่ง
นี่ ยั่วๆพี่น้อง พบหน้าพบตาอืม
อ้าวปู
อืมอืม
เอาเข้าใจวะ
แบบนี้ก็จะ
เมนูมาเผื่อยัง
อืม
อืมแหบพูดกอง
เออเอาที่เขามาเนี่ย
อืมอันนี้ เจ้าเจ้า ขัวกุ้ง
โอ้ยวันมาเร็วเลย
ปลูกกับมันมันเนาะ
ปูอีปี อือนี่ค่ะสีเบิดอ่ะ
มันเหมือนนอนแล้ว
ไม่เอาแม่มันกินก่อนเถอะ ไปแบบนั้น อืม อืมอะไร
เขาใครอีกเลย มาเด้อมาเด้อ เพื่อกับว่าลุง
อากาศร้อนวันมาก
เริ่มแล้วนะต่อไปนี่นะ
อืม อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม ซิมไปซื้อดอก เขาอยู่น้ำไผ่แหละ ดูแต่เขาเนี่ย
ไอ้จีคนเขาเนี่ย จังว่าบ่ให้ดินดินตู้เด้อบ่ให้ดินนั่นดินนี่ แม่จิมนเขาตู้ดินก็ตี เท่ว่ะ
พอแล้วไปมาหน้า
นี่เลย
อืม คือบ่ขาวเหรอ อืมปากกัดอืม
นี่ เออ เอาลง
เขาบอกเขามาเนี่ยกว่า
นี่ตัวนะ
เฮ้ยมันไงไปมันไงกินข้าวลูกไว้มันไงเห็ดเฮือนเราท้ายชวน
มาแล้วนั่งยกยัง
แลนไปลูกไว้อืม
มาเว้ยมึงทำ
มันเพียงแล้วมือที่หมดบ่มันเพียง
มาเนี่ยผู้เรียน เราไม่มา กินดีกว่า
ถ้วยที่สอง
กินข้าวกินข้าวเอา
ถ้วยที่สองเด้อพี่น้อยเด้อถ่ายชุดชุดถ่าย
กินหยังเพียงสิกินกับซ้ำนั่นแหล้ว
ทำทามแสบอยู่บ่
แซ่บบ่ลูกสบายดีก่อน
สบายดีนะ
นี่เหรอ
อุ้ย เอฟ ซี ตกใจเบิด
ยาย
คุณ
อีน่านะพวกน้อง อันนี้
สำรองอ้าวฟลินก็งามอ้าว
ครบให้แน่ครบให้แน่
โอ้ยมันสิฮักลงน้องนะลงลง
มีแต่ผู้ละผม
บาดนี้
ถ่ายชุดชุดถ่าย ก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อในสองสาวครูบ้านนา ขอลาไปก่อนมื้อนี้